ประธานในพิธี ขอเรียนเชิญท่านได้จุด ธูปเทียนบูชาเบื้องหน้า โต๊ะบวงสรวงขอเรียนเชิญ แสงแห่งพระอัคนีบังเกิดเปิดให้เกิดทรัพย์ ด้วยพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชา ประกาศิประกาเสโตอิทธิฤทธิอิทธิฤทธิ ให้บังเกิดประเกิดบงกฎ ให้สัพพะมหามงคลจงบังเกิดเปิดบารมี ด้วยสัพพะมหาเศรษฐีจงมาบังเกิดเบื้องหน้าต่อแต่นี้ขอเรียนเชิญท่านสมเกียรติเกียรติกำจายขจรได้จุดเทียนชัยมงคล เรียนเชิญเจริญพรท่านลักชาติกิริวัฒนศักดิ์ได้จุดเทียนชัยมหามงคล สัพพพุทธานุภาเวนะ ด้วยบารมีคุณพระพุทธเจ้าสัพพธรรมานุภาเวนะด้วยบารมีคุณพระธรรมเจ้าสัพพสังฆานุภาเวนะด้วยบารมีคุณพระสงฆ์เจ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งปวงจงเสด็จลงมา เบื้องหน้าต่อแต่นี้ขอเรียนเชิญแขกผู้มีเกียรติทั้ง9ท่านได้นั่งประจำแท่นกราบด้านหน้า เรียนเชิญเจริญพรท่านสมเกียรติ เกียรติกำใจขจรเรียนเชิญท่าน กิตติพงศ์พงศ์สุรเวชเรียนเชิญคุณปรีชาศรีพวาทกุลเรียนเชิญคุณสุวิทย์ ทิพย์จริยอุดมเรียนเชิญคุณสุชิน สัตยาพิสุทธิ์เรียนเชิญคุณลักชาติกิริวัฒนศักดิ์เรียนเชิญคุณจิรศักดิ์สุวรรณเรียนเชิญคุณพิชิต ตั้งโลกจิตเจริญเรียนเชิญคุณเมธากรตั้งนันทนาการขอเรียนเชิญทั้ง9ท่านได้น้อมอธิษฐานบารมี
ขณะนี้ประธานทั้งเก้าท่านจะได้อธิษฐานบารมี เสร็จแล้วท่านพระครูบามหาสอนจะได้อธิษฐานน้ำทิพย์มนต์เพื่อที่จะรดให้กับท่านประธานทั้งเก้าท่าน เพื่อให้เกิดสัพพมงคลเป็นปฐมฤกษ์ชัยยะชัยยะพุทธังประสิทธิเม ธัมมังประสิทธิเม สังฆังประสิทธิเม สิทธิกิจจังสิทธิลาโภ สิทธิชโยนะโมสิทธิ จงประสิทธิเม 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 อิติปิโสวิเสเสอิ อิเสเสพุทธมาเมอิ อิเมมาพุทธปะ โสอิอิโสตังพุทธมาเมอิ จงประสิทธิ จงประสิทธิ เทิน เสร็จแล้วขอเชิญทุกท่านปักอธิษฐานแล้วปักได้เลย นะปักเสร็จแล้วขอเจริญพรประธานทั้ง9ท่านประจำที่นั่งเหมือนเดิม เสร็จแล้วคณะเจ้าภาพ จุดเทียนชัยเตรียมฟังรายชื่อรายนามเพื่อที่จะเข้าจุดเทียนชัย นะแต่ละเล่มแต่ละเล่มนะทั้ง32ประการ32ลักษณะทุกเจ้าภาพ
ท่านที่หนึ่งนั้น ขอเรียนเชิญท่านผู้มีบุญที่จะได้เป็นเจ้าภาพจุดเทียนชัยมหามงคล ขอเรียนเชิญคุณเสาวนีทยากรพิสิทธิ์ขอเรียนเชิญ ท่านใดที่ได้ยินชื่อของตนเองแล้วเรียนเชิญที่มณฑลพิธีเลย ท่านที่สอง ขอเรียนเชิญคุณวรรณการทยากรพิสิทธิ์ ลำดับต่อไปขอเรียนเชิญคุณ สิตาพิษบุญธรรม นะครับขอเรียนเชิญอยู่ที่ไหนขอเรียนเชิญทั้งสามท่านนี้ก่อนเบื้องหน้า อธิษฐานบารมี
เจริญพรเจ้าภาพที่ฟังรายชื่อแล้วเจริญพรเข้าด้านหน้าพิธีเดี๋ยวมีน้องเจ้าหน้าที่คอยแนะนำอยู่
ด้านหน้าพิธีเลยทั้งสามท่าน อธิษฐานด้วยสัจจะสัจจังอธิษฐามิ เรียนเชิญเลย เมื่อจุดเสร็จแล้วก็ถอยกลับมานั่งที่ของตนเองนะคุณโยมนะ อธิษฐานด้วยแสงแห่งพระอัคนี จะได้เสริมความเป็นมหามงคล เวลาจุดเทียนเนี่ยให้เวียนขวา นะอธิษฐานจุดกั้นใจอธิษฐานจุดเรียนเชิญเลยท่านที่สาม ท่านต่อไปขอเรียนเชิญคุณจีรศักดิ์สุวรรณ เรียนเชิญ ท่านต่อไปขอเรียนเชิญคุณมนัส เสาวภาส ขอเรียนเชิญ ท่านต่อไปขอเรียนเชิญคุณอารีรัตน์แต่งทิพย์ เจ้าหน้าที่ก็บันทึกภาพให้เจ้าภาพด้วยนะ
สองฝั่งเลยนะ
ท่านต่อไปขอเรียนเชิญคุณสุวิทย์ทิพย์จริยาอุดม
จุดทีละสองท่านได้เลยนะฮะทีละสองท่าน
เรียนเชิญท่านต่อไปท่านปรีชาศรีภวาทกุล ท่านต่อไปขอเรียนเชิญคุณสุจินต์ สัจยาพิสุทธิ์ ท่านต่อไปขอเรียนเชิญคุณวัชรินทร์ ปฏิสันพิธา ท่านต่อไปขอเรียนเชิญคุณเมธากร ตั้งนันทนาการ ท่านต่อไปขอเรียนเชิญคุณมนรัก กันทิพยสกุล ท่านต่อไปขอเรียนเชิญคุณสายใจ จินดาพรโสภิต เรียนเชิญท่านต่อไปคุณโยมสิริรัตน์ขวัญใจฤทธิวิชัย ท่านต่อไปขอเรียนเชิญคุณเบญจพรชัยวิทูลอนุกูล ท่านต่อไปขอเรียนเชิญคุณสมพร พรหมเนรมิต ท่านต่อไปขอเรียนเชิญคุณผู้ใหญ่แสงชัย สารุกิกำจรวัฒนะ ท่านต่อไปขอเรียนเชิญ คุณสุรีพร ทิพย์จริยาอุดม ท่านต่อไปขอเรียนเชิญแม่เองแซ่ตั้ง ท่านต่อไปขอเรียนเชิญคุณจักกิจจินโคกรวด ท่านที่ได้ยินชื่อแล้วก็ เดินเข้าแถว รับเทียนชนวนได้เลยท่านต่อไปขอเรียนเชิญคุณวิไร มานะปีชาธร ท่านต่อไปขอเรียนเชิญคุณสุมาลากกสูงเนินหรือว่าพี่ตุ๊กกุดเวียน ลำดับต่อไปขอเรียนเชิญคุณสุนันท์เสวตชัยกุล ท่านต่อไปขอเรียนเชิญคุณวนารีวารีประธาน ท่านต่อไปขอเรียนเชิญเจ๊เองโชคทวี ท่านต่อไปขอเรียนเชิญคุณวิราวันยอดลักษณ์ ท่านต่อไปขอเรียนเชิญคุณสมจิตเกียรติกำจายขจร ลำดับต่อไปขอเรียนเชิญคุณสิริพรอรุณ ท่านต่อไปขอเรียนเชิญคุณ ธิรา สุพัฒน นิกูล ท่านต่อไปขอเรียนเชิญคุณชุรีพรศรีพวาทกุล ลำดับต่อไปนั้น ขอเรียนเชิญคุณสมลักษณ์ อื้ออาภรณ์สกุล ลำดับต่อไปขอเรียนเชิญคุณอิสรา เกิดลำ ลำดับต่อไปขอเรียนเชิญ คุณอัมคา สันติวัฒนานนท์ ลำดับต่อไปขอเรียนเชิญคุณสุจิตรา ธีระพัฒนพงศ์ ท่านต่อไปขอเรียนเชิญคุณฉันทนาพจน์สูงเนิน และท่านสุดท้ายขอเรียนเชิญคุณแม่สมพงษ์ กิจสูงเนินเป็นเจ้าภาพผู้ได้จุดเทียนชัยยะ มหามงคลอุดมผลด้วยโชคลาภอาบอิ่มใจปรารถนาเจริญเกียรติยิ่งยงอายุยืน ขอให้สดชื่นดุจดังสตะบงกฎแก้ว ลอยอยู่หลังชลาแผ้วฟองน้ำด้วยสภมหามงคล ที่ได้อัญเชิญที่ประดวงวิญญาณอันศักดิ์สิทธิ์ของเทพไข่ ได้เสด็จยาตรามาณมณฑลพิธีแห่งนี้จงกระเสมสำราญดุจดังพรข้าอ้าง ด้วยสิ่งประเสริฐจงบังเกิดแด่ท่านสาธุชนณมณฑลพิธีแห่งนี้ด้วยเทอญ
จำกันได้ไหมเนี่ย ลินไง โอ้ย รู้ก็เพื่อนเล่นกีฬาด้วยกัน
เนื่องในการวันนี้เป็นพิธีอันศักดิ์สิทธิ์ จะได้ขอเรียนเชิญท่านประธานในพิธี ได้จุดธูปเทียนที่โต๊ะหมู่บูชาและจะได้กราบพระรับศีลเป็นลำดับสืบต่อไป เรียนเชิญท่านกิติพงษ์พงศ์สุรเวชได้เป็นประธานในพิธีจุดธูปเทียนที่โต๊ะหมู่บูชา ที่พิธีสงฆ์ ประสงค์ทั้งปวงจะได้ น้อมให้ศีลเป็นสัจจะอธิษฐาน